นี่คือธรรมชาติสร้างพี่น้องเบิ่งแล้วผมโอ้ย แมงเม่า ออกมาจั่งใดก็มาออกคักแต่บัด ปานดอกไม้ หลายคักหลายแน่ โอ้ย ธรรมชาติ พี่น้องเอ้ยหลายคักแมงเม่าพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนใหญ่สิมาคือใดบุนี่ พู้นน่ะ บินอยู่ประพ้องกัน นี่คือธรรมชาติสร้างนะครับ เกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ปรุงแต่ง ซุมซุมหนึ่งกำลัง สิลงรูพี่น้อง กำลังพากันขวด เบิ่งดูพู้นน่ะ ขวดหมุนลงรู พากันเริ่มขวดแล้ว นั่นน่ะเบิ่งพี่น้อง พากันอยู่นี่พากันเริ่มกันขวดเด้อนี่ สิขวดเป็นรูลงไปอยู่ เออ เบิ่งครับมันสิพากันขวด